ถามนิดนึงปกติแล้วอ้อเป็นคนชอบดื่มไหมครับ
วันนี้พี่พลจะชวนอ้อมมาดื่มอะไรในช่วงเทศกาลกินเจคะ
ในช่วงเทศกาลกินเจเราก็ดื่มได้เหมือนกันดื่มได้อย่างมีสุนทรีด้วยเครื่องดื่มโกโก้ซึ่งต้องบอกว่าผงโกโก้ตัวนี้ครับระดับพรีเมียมทีเดียวเพราะว่าเขาคือแทน
ทิวลิปโกค่ะ
Tulipgold นะครับเป็นเครื่องดื่มโกโก้ชนิดไขมัน 22-24% และเมล็ดโกโก้ที่ใช้ในการผลิตตัวนี้ครับเป็นเมล็ดโกโก้ที่มาจากแอฟริกา 100% เลยผลิตและนำเข้าจากฝรั่งเศส
แถมยังเป็นเจด้วยนะคะ
ใช่ครับและวันนี้อ้อจะทำเครื่องดื่มอะไรให้คนที่กินเจเนี่ยสามารถดื่มได้ด้วย
วันนี้นะคะอ้อจะทำเครื่องดื่มที่คนไม่กินเจก็สามารถทานได้กินเจก็สามารถทานได้อ้อจะแนะนำว่าถ้าเกิดคนที่มีผลไม้เหลือๆแบบทานไม่ทันนะคะก็หั่นผลไม้นะคะเป็นชิ้นๆชิ้นๆแช่แข็งไว้ทำน้ำแข็งแล้วเอามาปั่นนะคะใช้แทนน้ำแข็งไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อ้อจะทำเมนูโกโก้บานาน่าเชคแบบเจค่ะเริ่มจากการทำซอสคาราเมลรสช็อกโกแลตโดยนำน้ำตาลไปตั้งไฟจนได้คาราเมลสีเข้ม
อืม อืม ครับ อ๋อ
ยกออกจากความร้อน ใส่น้ำร้อนตามลงไป เพื่อลดความร้อนของคาราเมลคนเล็กน้อย ในขณะที่คาราเมลยังอุ่นอยู่เราจะใส่ทิวลิปโกลงไปค่ะ คนเบาๆก็ละลายเข้ากันดีแล้วค่ะคาราเมลรสช็อกโกแลตเนี่ยค่ะพี่พลเราสามารถทำไว้เยอะๆได้นะคะเพียงแค่เอามาชงกับนมถั่วเหลืองร้อนๆหรือนมอุ่นๆก็สามารถเป็นเครื่องดื่มได้อีกแก้วหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ อืม อืมแล้วสำหรับวันนี้อ้อจะใช้ตัวนี้ทำอะไร
อ้อจะใช้แต่งแก้วค่ะแล้วก็จะใช้ทำเครื่องดื่มเชคของเราเนี่ยค่ะพี่พล
อือฮึ โอเค
เริ่มจากนะคะเราจะใส่นมถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยทิวลิปโก1ช้อนโต๊ะค่ะเพิ่มความหวานด้วยซอสคาราเมลนะคะอันนี้ใส่ตามต้องการนะคะแต่วันนี้อ้อจะใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นส่วนผสมส่วนแรกให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมส่วนแรกนะคะเข้ากันดีแล้วต่อไปเราจะตามด้วยกล้วยหอมแช่แข็งค่ะ ปั่นต่อเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่พลเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวอ้อตักให้พี่พลชิมก่อนนี่เนื้อ้เนียนมากใช่
โอ ย ต้องบอกว่าเนื้อเขาแทบจะเหมือนไอศครีมแล้วนะครับ เนื้อเหมือนไอศครีมเลยอะเวลาถ้าเกิดสมมติว่าปั่นกับน้ำแข็งนะครับพี่จะรู้สึกว่ามันเป็นเกล็ดๆแต่พอปั่นกับกล้วยด้วยความที่กล้วยมันมีเหมือนความหนืดๆด้วยนะครับดังนั้น อร่อยมากครับ
แต่อ้อแนะนำก่อนเลยนะคะเมนูนี้ต้องดื่มเย็นๆเท่านั้นค่ะถึงจะอร่อย
อืม เมื่อกี้เป็นเครื่องดื่มโกโก้แนวเจไปแล้ว
ใช่ค่ะ
มาแนวไม่เจบ้างดีกว่า พี่พลอยากจะทำเครื่องดื่มที่แบบเบาๆ มีกลิ่นอายของความเป็นโกโก้ผสมผสานกับชาที่เป็นรสชาติของผลไม้ อย่างวันนี้เราจะใช้ชาสำเร็จรูปนะครับ เป็นชาที่มีรสชาติของสตรอเบอรี่ mango นะครับ มีคาเฟอีนนิดๆ ให้คนที่แบบว่าอยากกระปรี้กระเปร่า แต่ไม่อยากดื่มกาแฟทำง่ายนิดเดียวครับ เพื่อความเข้มข้นของรสชานะครับ เราจะใช้ชาทั้งหมด2ซองด้วยกัน ชงกับน้ำร้อนไม่ต้องเยอะครับ ประมาณ 150 มิลลิลิตรก็พอ พักไว้เป็นเวลาประมาณ 3 นาที พอชาของเราเข้มข้นดีแล้วนะครับนำถุงชาออกครับ ผสมผสานรสชาติของโกโก้นะครับ เข้าไปในชาของเราด้วย Tulipgold เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 4 ช้อนชาด้วยกัน Tulipgold มีเนื้อที่เนียนละเอียดนะครับ ดังนั้นจะละลายได้ง่ายทีเดียวครับ แต่งเติมความหวานด้วยน้ำเชื่อมครับ หลังจากนั้นก็นำเครื่องดื่มใส่ลงในกระบอกเครื่องดื่ม ใส่น้ำแข็งลงไปในกระบอกเครื่องดื่มนะครับ เพิ่มความมันเล็กน้อยด้วยวิปครีม เขย่าให้เครื่องดื่มของเราเย็นดีนะครับ
อ้อขอชิมเลยนะคะ รสชาติลงตัวแถมเนื้อสัมผัสเนียนมากค่ะพี่พล
ใช่แล้วครับ เพราะว่า Tulipgold นะครับเป็นโกโก้ระดับพรีเมียมเหมาะกับการทำเครื่องดื่มทุกประเภทครับ